6 เรื่องเล็กๆ ที่คนมีความสุขเขาชอบทำกัน การมีความสุขของแต่ละคนต่างกัน ขึ้นอยู่กับความหมายของชีวิตแต่ละคน บางคนอาจทำสิ่งนี้แล้วมีความสุข หรือบางคนอาจทำสิ่งนี้แล้วไม่มีความสุข ซึ่งเหตุผลของทุกๆคนย่อมแตกต่างกันออกไป แต่ความสุขไม่ว่าจะเกิดขึ้นในรูปแบบไหนก็ตาม นับว่าเป็นเรื่องที่ดีด้วยกันทั้งนั้น แล้วเคยสงสัยบ้างไหม ว่าคนที่เขามีความสุขจริงๆ เขามีวิธีการคิด หรือการปฏิบัติตัวกันอย่างไร 6 เรื่องเล็กๆ ที่คนมีความสุขเขาชอบทำกัน ข้อที่ 1 แสดงความขอบคุณ คนที่มีความสุขมักจะชอบและรู้สึกขอบคุณในสิ่งที่พวกเขามี และพรที่พวกเขาได้รับโดยไม่ได้สนใจสิ่งที่ขาดเลย การตระหนักว่าคุณได้รับสิ่งต่างๆมากมาย การมีคนคอย support คุณ รวมไปถึงพรสวรรค์และความรู้ของคุณที่สามารถแบ่งปันให้กับคนอื่นได้ แค่นี้มันก็น่าจะเป็นเหตุผลที่เพียงพอแล้ว ที่เราจะรู้สึกขอบคุณชีวิต ข้อที่ 2 การมองโลกในแง่ดี การคิดลบกับสิ่งต่างๆรอบตัวไปหมด อาจนำพาให้เรามองว่าโลกนี้ไม่มีอะไรเลย นอกจากความมืดมนเท่านั้น คนที่มีความสุขจึงมักคอยหาเรื่องดีๆในสิ่งที่พวกเขาได้เจอ และพวกเขาก็พยายามที่จะให้กำลังใจคนอื่นรอบๆตัวอยู่เสมอ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเวลานี้โลกต้องการคนเหล่านี้มากๆ ข้อที่ 3 การไม่คิดมาก เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณคิดมาก นั่นแปลว่าคุณกำลังสร้างสถานการณ์ที่ไม่มีอยู่จริง คนที่มีความสุข เขามักจะยุ่งอยู่แต่กับการมีเมตตา และการปฏิเสธความคิดถึงเรื่องไม่ดีต่างๆเกี่ยวกับคนอื่น พวกเขาจะไม่รู้สึกโกรธเคือง เพราะพวกเขารู้ดีว่าโลกไม่ได้หมุนรอบตัวของพวกเขา ข้อที่ 4 ไม่เปรียบเทียบตัวเองกับใคร หลายคนกำลังติดอยู่บนพื้นฐานทางสังคม และคิดว่าตัวเองจะต้องรักษามันไว้ แต่อย่าลืมว่าบางที ภาพถ่ายสวยหรูในอินสตาแกรม ก็ไม่ใช่ทั้งหมดของชีวิตคุณจริงๆ ดังนั้น คนที่มีความสุข มักจะไม่กลัวการแสดงออกถึงการเป็นตัวเอง พวกเขาจะมีความมั่นใจ เพราะพวกเขารู้ดีว่าสิ่งที่อยู่ภายในจิตใจ มีคุณค่ามากกว่าสิ่งภายนอกที่ทุกคนมองเห็น ข้อที่ 5 ไม่ปล่อยให้ความเกลียดชังครอบงำ แม้มันจะไม่ใช่เรื่องง่าย แต่มันก็ไม่ได้ยากมากจนเกินไปนัก และเชื่อเถอะว่าคุณจะต้องรู้สึกดีขึ้นอีกเป็นพันๆครั้ง ในการใช้ชีวิต โดยการไม่รู้สึกโกรธหรือเกลียดใครเลย ข้อที่ 6 จงให้อภัย และลืมมันซะ ทุกๆคนเคยทำผิดพลาด และการให้อภัยเป็นสิ่งสำคัญ จงลืมสิ่งที่พวกเขาทำซะ แต่จงจดจำบทเรียนนี้ไว้เสมอ ซึ่งมันเป็นวิธีที่คุณเจริญก้าวหน้าเร็วกว่าใครๆ คุณจะได้ยกระดับตัวเอง และใช้ชีวิตต่อด้วยหัวใจที่มีความสุข